สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องยุพา easyMom กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ easyMom ก็ดีใจมากเลยที่ได้มาพบทุกคนนะคะแล้วก็เอาความสวยความงามมาฝากกันอีกแล้วนะคะ อย่างที่ลงท้ายของคลิปที่แล้วนะคะว่า easyMom จะมาชวนทุกคน ปลูกคิ้วกันนะคะ <laughs> คือตอนแรกว่าจะทำตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าได้ถ่ายตรงที่ว่า คิ้วที่ยังไม่ได้เขียนนั้นไว้ช่วงหนึ่งนะคะแล้วก็รีบออกไปซื้อกับข้าวเลยก็เลยวันนี้ก็เลย มากันมืดค่ำนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะอย่างทิ้งที่ท้าย ทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปเมื่อก่อนนะคะก็คือว่าปลูกคิ้วกันนั่นเองนะคะสาวๆนะคะคุณคุณอยากสวยนะคะว่าใครจะไปสักคิ้วกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ easyMom ไม่ชอบสักคิ้วนะคะไปเมืองไทยหลายรอบแล้วจะสักดีไหมจะด้านดีไหม นะคะก็เลยตัดสินใจไม่สักคิ้วนะคะแต่ว่าการที่เราจะเปลืองดินสอเขียนคิ้วนะคะ นี่เลย หมดไปบ่อยมากใช่ไหมคะทุกคนถ้าดินสอเขียนคิ้วยังดีหน่อยก็สิบกว่ายูโรนะคะ แล้วก็ถ้ายังถูกหน่อยก็ สี่ห้า ยูโรนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้ เทนนะคะทัททูนั่นเองนะคะของยี่ห้อนี้ทุกคนรู้ดีเนาะ เออ easyMom ก็ใช้นะคะแต่ว่ามันก็อยู่ได้ไม่นานนะคะแล้วเรื่องการเขียนคิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ยุ่งยากกับผู้หญิงหลายๆคนอย่างเราเรานะคะที่อยากสวยถ้าคิ้วไม่เป๊ะไม่ปังนี่ก็คือไม่อยากจะออกบ้านถ้าเขียนมากไปก็เป็นปลิงนะคะ <laughs> เขียนไม่ถูกไปก็เป็นการเล่นงิ้วไปเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น easyMom ก็มีของมาให้ทุกคนได้เอาไปลองใช้กันถ้าใครอยากไปซื้อลองใช้กันนะคะก็ได้เลยตามสบาย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูนะคะว่าตอน easyMom ที่ถ่ายรูปไว้ให้ก่อน ใช้แล้วก็หลังใช้มานะคะแล้วก็ทำวิดีโอไว้ให้นะคะว่ามันจะขึ้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะแต่หนึ่งต้องใช้ความอดทนนะคะทนทนทนเนาะอยากสวยเออ แต่ easyMom ใช้สองยี่ห้อนะเราก็มาให้ดูกันก่อนนี่เลยของสเวนยานะคะ ของยี่ห้อนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ นี่เลย โอ้ยกลับหัว ยี่ห้อนี้นะคะของสเวนยานะคะ Professional นะคะ Brow Booster Serum นั่นเองนะคะของสเวนยาก็คือเเดี๋ยวนะคะเขาก็จะมีเว็บไซต์ขึ้นไว้ให้ สเวนยาวันแบกนะคะ .com เดี๋ยว easyMom ก็จะขึ้นไว้ให้นะคะ หลอดหนึ่งนะคะที่ DM ของเขามาประมาณที่ปริมาณที่ สามจุดห้า มิลลิลิตร นะคะทุกคน หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันน้อยอยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันขึ้นนะคะขึ้นแล้วก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงอีซี่มามก็ใช้ประมาณมาสอง สองสามเดือนแล้วนะคะก็ใจเย็นๆเอานะคะราคาก็ยี่สิบเก้ายูโรเก้าสิบห้าก็คือตีไปสักสามสิบเลยนะคะก็มีที่ DM เนาะค่ะใครอยากสวยก็ไปตามหากันได้ที่ DM ทีนี้พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ย คือใช้ easyMom จะใช้เช้าเย็นเลยนะคะหรือใครจะใช้แค่ตอนก่อนนอนก็ได้นะคะแต่ easyMom ใจร้อนเนาะ <laughs> ก็เลยทั้งเช้าทั้งเย็นมันก็อาจจะหมดเร็วหน่อยทีนี้พอมันหมดเร็วแล้วนะคะทุกคนก็เลยยังไม่ตัดสินใจที่จะไปซื้อนะคะว่าเออ เอ็ม ก็เลยลองหาของถูกอีกแล้วนะคะ ก็เดินไปเจอของ Isana นะคะของ Isana นี่ก็เป็นทั้งเอ่อ ขนตาแล้วก็คิ้วนะคะใช้ได้สองอย่างแต่อันเนี้ยของเขาจะแบ่งแยกขายนะคะเซรั่มสำหรับขนตาต่างหากแต่ทุกคนเซรั่มสำหรับขนตานะคะบอกเลยว่าลูกสาวทั้งสองคนเขาใช้ ยาวจริงเออแต่ easyMom คือมันแพงเนาะก็เลยไม่ไม่เอาเพราะว่าขนตาของ easyMom ก็มีนะคะแค่ปัดมัสคาร่าแล้วก็หนีบหนีบหนีบขึ้นไปนิดนึงมันก็จะงอนแล้วเนาะเพราะว่าเราก็ไม่อยากไปแข่งกับลูกสวยเอาอย่างนั้นดีกว่าเนาะก็เลยเอาแค่คิ้วมาอย่างเดียวราคาเท่ากันนะคะแต่อันเนี้ยของ Isana ที่ ROSSMANN นะคะทุกคนไปหาซื้อได้ราคาสี่ยูโรจุดเก้าเก้าเซนต์นะคะหรือประมาณห้ายูโรนั่นเองตีไปซะเนาะอีกเซนเดียวก็ให้เข้าไปเถอะอืมนะก็ ราคาแตกต่างกันมากแล้วปริมาณนะคะของ ของของของ Isana เนี่ยก็คือเอ่อหกมิลลิลิตรนะคะอืมอันนี้ สามจุดห้า เนาะสามสิบอันนี้ หกมิลลิลิตรนะคะห้ายูโรเออราคาต่างกันนะคะทุกคนแล้วก็ ในช่องที่ easyMom ให้ทำดูคือช่องระหว่างที่มันมันไม่ขึ้นนะคะมันขึ้นมาช้า easyMom ก็ลองใช้ตัวนี้ เขาก็ขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ผลตอบรับที่คนเขาเขียนเข้าไปคอมเมนต์ให้กับ บริษัทเนี่ย ใช้ได้ดีอยู่จริงนะคะผลลัพธ์มีอยู่ขึ้นอยู่จริงสำหรับคนที่เขาทดลองใช้นะคะแล้วก็อันนี้ก็ดีอยู่อย่างนึงเนาะก็คือเขาแต่เขามีของเอ็กซ์ตร้าสำหรับขนตาอีกต่างหากนะคะอันนี้แต่อันนี้ easyMom ซื้อมาอย่างเดียวนะคะก็เขาก็จะเขียนว่า ISANA Wimpern Augenbrauen Serum นะคะก็คือทั้งขนตาทั้งขนคิ้วของเรานะคะก็คือให้ความ ยาวเพิ่มความยาวขึ้นมานะคะเพิ่มความหนาให้กับขนตานะคะแล้วก็ขนคิ้วของเรานั่นเองนะคะ ก็ของถูกและดีก็ยังมีอยู่จริงนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าต้องสายสายตาหาเอานะคะ easyMom ก็หาเอาโอเคค่ะงั้นเราไปดูวิธีการใช้กันนะคะแต่อย่าตกใจเนาะเพราะว่า easyMom ตื่นเช้ามาก็แค่อาบน้ำแล้วก็รีบทำให้ทุกคนอันนั้นเก็บวิดีโอไปดูก่อนไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะขนเล็กๆเล็กๆขึ้นมา จากรูปที่ถ่ายไว้ให้ทุกคนเห็นว่ามันโล้นหลนกล นะคะ พอใช้มาแล้ว แล้วก็ สอง สองเดือนสามเดือนอยู่นะคะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็กำลังขึ้นเส้นเล็กๆเล็กๆทุกคนอาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่แต่มันมันขึ้นนะคะแล้วตรงเนี้ยพอเราทาไปเรื่อยๆมันก็จะยาว easyMom ต้องคอยตัดออกเรื่อยเลยนะคะตรงนี้ อันเนี้ยใช้ของยี่ห้อนี้นะคะทุกคน นี่เลย ก็กล้องมันโฟกัสหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะอันนี้ที่ใช้มา จนหมดเกลี้ยงแล้วนะคะแล้วก็ หมดไปแล้ว easyMom ก็คิดว่าเออมันแพงเนาะก็เลยหยุดมาใช้หาตัวใหม่มาอีกนะคะตัวใหม่ที่กำลังเอาออกมา ซ่อมตามช่องว่างนี่ที่กำลังขึ้นมาเป็นเส้นเล็กๆแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ว่าราคาถูกกว่านะคะหาได้ที่ROSSMANNนะคะ อันนี้คือของยี่ห้อISANAนะคะ ซูมไม่เอ่ยกล้อง โฟกัสไม่เอ่ยเนาะ นะคะเดี๋ยว easyMom ก็จะถ่ายรูปขึ้นไว้ให้ดูนะคะหรือจะเดี๋ยวจะทำวิดีโอให้เห็นอีกต่างหากนะคะแต่ขึ้นจริงๆนะคะทุกคนยอมรับแต่ว่าต้องใช้ความอดทนหน่อยนึงนะคะเนี่ยเส้นเล็กๆเล็กๆเนี่ย แต่เวลาเราทาแล้วใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันก็จะยาวเร็ว เร็วกว่าที่อื่นเพราะว่าเขามีเชื้อยาวอยู่แล้วเนาะก็ต้องคอยตัด แต่จากเมื่อก่อนที่ไม่มีเลยนะคะทุกคนมันขึ้นมาเยอะ แล้วเวลาทานะคะ ก่อนนอน หรือว่าก่อนแต่งหน้านะคะเราให้เขาแห้งซึมเข้าไปนะคะทุกคนแล้วก็ค่อยเนี่ยมันก็จะเป็นพู่กันแบบนี้ แล้วเราก็ทาใช้ง่ายนะคะไม่มีกลิ่นที่แบบ ไม่แพ้นะคะ อันนี้ของ ISANA นะคะที่ easyMom ไปเอามาจากROSSMANNนะคะ เดี๋ยวจะบอกราคาไว้ให้อีกทีอันนี้ทำให้ดูก่อนเนาะป้ายอย่างเงี้ยนะคะทุกคนป้ายเซรั่มมาเราก็มาทาอย่างนี้ ลากไปอย่างนี้ รอให้มันแห้งแล้วเราก็เขียนคิ้วได้ตามสบายเลยนะคะ สองตัวเนาะที่ใช้ เห็นไหมคะว่าเขาขึ้น อาจจะไม่เร่งเร็วทันใจนะคะเหมือนที่เราไปสักแต่ว่า มันก็ต้องใจเย็นๆและอดทน โอเคค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะที่ easyMom ได้ทำให้ดูแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนถ้าใครอยาก ไปลองใช้ไปลองหามาซื้อใช้กันดูนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าแต่ก็ยังต้องเขียนบ้างนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ขึ้นมาทันใจเหมือนการสักเนาะแต่ว่าก็ใจเย็นๆเอานะคะ เพราะว่า easyMom เองก็นะคะคือเอ่อต้องใจเย็นแล้วก็อดทนมันขึ้นมาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว เพราะว่าเราใช้เวลาเขียนไม่นานนะคะ ก่อนจะเขียนก็คือกันโครงคิ้วของเรา เพราะว่า easyMom ก็ไม่ใช่คนที่เขียนคิ้วเก่งนะคะ กว่าจะได้แต่ละข้างนี้ก็คือใช้เวลานานก็ไม่ใช่เอ่อ อะไรอะ Profi นะคะ ก็ต้องค่อยๆหัดกันไปเนาะแต่ว่าการเขียนคิ้วการมีคิ้วนี่ก็คือคิ้วก็คือมงกุฎของหน้าเราเองนะคะ เพราะว่าถ้าทุกอย่างคิ้วมันขึ้นมาดีโอเค ทุกอย่างบนหน้านี่ก็น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากใช้ก็ลองไปตามหากันดูนะคะ อันนี้ของ Isana นะคะที่ ROSSMANN นะคะราคา สี่จุดเก้า ยูโรก็คือ ห้า ยูโรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหลอดนะคะ หลอดที่ easyMom ให้ดูเนาะ อันนี้ของ BROWCOCA!NE ของเสเวนยานะคะ อันนี้ก็คือของราคา ราคาที่แพงนะคะ อันนี้คือหลอดของ สามสิบ นะคะ สามสิบ ยูโร อันนี้นะคะ นี่เดี๋ยว easyMom จะให้ดูข้างในหมดแล้วหมดจริงนะคะ นี่เลย อันนี้ของเขา Pinsel ก็คือปลายขนของเขาอะนะคะ แปรงของเขาก็จะเป็นสีนี้อันเล็กอย่างนี้เลยนะคะ ปาดง่ายใช้ง่ายนะคะ ทุกคนมันไม่มีกลิ่นเพราะมันเป็นเจลใสๆนะคะ แล้วอันนี้ของ Isana นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหลอดข้างในก็คืออันนี้ของ Isana ที่เมื่อเช้า easyMom ได้ทำให้ดูเนาะก็คือมันจะเป็นแบบนี้ยังมีอยู่เลยเห็นไหมคะ มันก็จะหยดละ นี่ นะคะ เป็นสีแบบเออใสๆนะคะ ทุกคนคงจะเห็นเนาะ มันจะย้อยๆออกมาปลาย แปรงนิดๆนะคะ พู่กัน ก็ราคาอันนี้จับต้องได้สบายกระเป๋ามากเลยนะคะ ถ้าใครจะอยากลองอันนี้เพื่อให้ได้ผลเร็ว แต่ถ้าให้ easyMom บอกอันนี้จะเร็วกว่าของ Isana นะคะ ก็คือได้ผลเร็วกว่านะคะ แล้วก็ขึ้นเออเยอะกว่า แต่ทีนี้ easyMom <laughs> มันแพงไปหน่อยนะคะ ก็เลยเอออยากลองอันนี้เนาะว่าของถูกมันจะดีไหมมีจริงอยู่ไหมนะคะ ก็เลยไปทดลองอันนี้มานะคะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าสาวๆที่อยากมีคิ้วคงจะชอบนะคะ แต่ว่าความอดทนต้องยืนหนึ่งอีกแล้วนะคะ ถ้าทำอะไรกับ easyMom นี่ก็คือ <laughs> ขนาดตัวดิฉันเองใจร้อนนะคะ จะทำอะไรนี่ก็คือต้องใจเย็นนะคะ ความสวยความงาม เพราะฉะนั้นการเขียนคิ้วก็ต้องประดิษฐ์ประดอยใช้ความอดทนเหมือนกันนะคะ เพราะว่า easyMom บอกเลยว่าขึ้นนะคะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนถ้าใครสาวๆอยากไปลองหาใช้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ที่ ROSSMANN Isana นะคะ แล้วของ BROWCOCA ก็คือของสเวนยาอันนี้ก็คือที่ DM นะคะ หาง่ายเดี๋ยว easyMom จะทิ้งลงไว้ข้างล่างใต้คลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการติดชมติดตามชมคลิปของ easyMom ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ช่องยุพา easyMom ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและผู้ติดตามหลายๆคนที่เข้าเขียนมาคุยหากันนะคะ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรใครใช้ยี่ห้อไหนอะไรก็ลองมาเเขียนกันดูเขียนเข้ามาหากันดูนะคะ ทุกคนแล้ว easyMom ก็จะมาคลิปหน้ากับคลิปอะไรนั้นคือเอาไว้ติดตามกันคลิปหน้าดีกว่านะคะ อันนี้คือยังไม่บอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการว่าอืมให้รออีกแล้วนะคะ easyMom แต่คลิปนี้บอกไว้คลิปที่ท้ายมาแล้วไม่ให้รอนะคะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ easyMom เริ่มพูดมากอีกแล้วน้ำลายแตกฟองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆ นอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีนะคะ